ถ้ามันออกเห็นเห็นทาเห็นดอกไฟ้ะได้ไรเราจะได้ไรเออจะไดไรโตโดดใช่โดดกลัวเเออไม่ได้เหรอเตดอกเต่าดอกอะไรเนอะมันโดดดึงดึงดึงโต มากิ้เขาก็เปียกกับยาเพิ่นกินข้าเจ้าแน่ยนักอ้วนนักข้าอ้วนท่านี้มาเยอะมาเยอะลูก Mm. Mm. mười rồi đèn nhàng om hơn mất Ừ. Mm. Mm. Nhìn 3 xoài 1 Nó bên... Nó bên... Chắc bên bên <laughs> kí, kí. À tà, tố, bà phải tốt đó Nó nó... Nó kì kì Hau Các ở đây không? muốn ăn tô Bọn các bạn ta thấy không? Tô Hau muốn ăn tô hát ta luôn vào màu Tụi ta xìm xùm bù ừ. อันกับสะออนหัวเพินเกิอะไ้างสะออนสะออนหัวน้องบอลกับแม่คับไปกินข่าวไปน้องเพซื้สเื้อนอกกับ้าไปน้องอากาศอยู่สวรรค์อากาศห้อนไปน้อง ในเมื่องมักอากาศจะอบอุ่นไป้องเฮื่อนไลยแล้วกันบนี้ต้นไม้น้อยพออยู่ใช้กับปูซิมังไป้องาอาย่ซชโนไข่แน่ไป้องอากาศจะเย็นเนยมันทูกซึกว่าเย็นพอมาอยู่สวรรค์กับอากาศห้อน้องหัวเคลิ้นเนาะคือค้นไข่นขเนาะ นวีเนะเขาเคยอยากฮะเม่นวะเม่นวะต้มยนอะไรมิเม่นมาเปิ้งเม่าวันนี้เพิ่งกิก็ะเปียกเม่าวัน่น้องเลยก็ะเปียกเป็น หมูเป็นกระชิลายหมูเป็นกระอื่อยพ่นแล้วพ <c oughs> อตกัขตกนมตั้งกระเปียกทั้งเขา่าโอโต้พี่น้องสิคือกันมดแหละอุ่นอ้วนมดและนี่เอ้ยเช้านี่นะเช,นะช้าเสืออันอันยาเสลายนะตัวเสียงเสียงหยาบ

่อไปน้องไปต่อไปเอาน้าสาเสวาี่ื้อยงซื้อแต่จะขอลืมเลยสวรรคนพีอตะวีบอะเขายบนตะวีอตะวีขอตะวีสบายที่มู่อตะวีสนใจทางไหนไปน้องอ้ข้าสวรรค์นี่ไปน้องนักิวเซโนอะท่องสวรรค์สิไปหลอกไปน้องเย็นอยู่ในแอรถเก่งในแค่ต แฟใหม่บ่แอนี่แบนใหม่มาดูแบไปดังรถเดี๋ยวเนิกเอยังใด่ดีนล่ขอกดีทางการ่ะเจ็ดโนี่เี๋ิไปขี่ตลอดแล้วหลุดมักแล้วบอกเลยมักหลอกเลย่นกันขี่รอกๆอาลดาเบ 嗯。Huh?

อยู่รับผายไม่งยมเียกินรับผายมีใจจะเปเดาดาเห็นเดาเมื่องมาเอาดัมไปดองไ,ไอ้กะลูกปลาคำไปดองใ,ใหญ่ขโมยเลยไปดองดเืนม,มาเอาดเมอเซโนไปดองเอาดายนีไปดองปลาคายูเซโน อยู่ในเมืองนั่กบริษัทไหนไปเนาะเราไปขายต่อเสียค่าน้ำมันค่านะคนส่งไปเนาะมาเ้ยมาเด้อเข้ามาเด้อเดี๋ยวไปดึงประตูรถเด้อลงกิ่งกิ่งเด้อมาเด้อเด้าจะเด้อลายเด้อเท่านี้ทำไงเขามาในเมืองอิุญาตมอญญาตเนาะเดี้ยวเดี้ยวเดี้ยวตีมันเลยเด้อเด้อดาเด้อเมื่อกี้ดื่อลายตีมันเลย เจ้าจะดื้อร้ายจะเป็นคนเชนโนเจ้าก็ต้องยู่เงียบแน่แหมสังเกตนสังเกตนี่เจอแกับบ้นนานจะรัวเลยคือลูกซีดเนะคือบลูกซีดบนมนข้าไ <c oughs> รน้อยู่เชนโนตุกหนึ่งกะนะ สิบสองอะไรอย่างเงี้ยนาะมาโยมันถึกตุกแต่ตุ๊กแ0 0แันเออสิบสองเบอร์ค้าเขาส่งด้มได้าได้ได้ได้แล้วจนว่าสิสูยู่ได้บหอุ้มแม่เอออุ้มแม่แอุ้มลายตุยนะเสร็จในเมืองไปน้อง เออเชิดในเมืองนี่ดอกไฟร้ายขนาดเป็นห้านขายคัปปียกไปน้องมาคืนขายประเภทเขาขอกินกรบบื้อไปน้องอยู่ในเมืองมีทุกห้าถุกมุม

อย่ามาใส่ไปตรงเลยเว้นกัจนหอดสามโมงจึงนอนตอนเที่ยงมาไม่ไม่ไมเปินหายเด้อหายเด้อเราเป็นหัวจเจ้าเด้อโต มานาลงนะมานะาญาณนะฮูยนนะหยอกละลายเราเดอ้อเราหายเดอ้อตูวบุเ <c oughs> หมื่อยไปตอกเ,เองสบายนะมมาออย,ยิบว่าอแเม่์เขาเอือกันไปทำมาได้เอาเด็กน้อยคนหนึ่งไปนองพ่โตบมดหู้สือก่น สิแบบแห้งพี่น้องนานนอนคนาคนเฮามันสินอนเมืออเ่อยอะไรเล็กน้อยพี่น้องแลนเดนเป็นอะไรมาอีกอว่กนนะยายขนาดอะไรหนึ่ง สวัสดี่น้องสบายตอนสอกมาต่อหลุดอไปเพิมีต่เพิ่์ดแล้วห้องเดียวเออสวัสดีสวัสดีเยสวัสดีสวัดีเห็นปะโดาหนึ่งหมู่น่าดานอหกระสาสวยสสวยแห่งหมู่บ้านดม เป็นน้องเริ่มเริ่มดินน้ำลายกนน้องนนีก็อึดแล้วเดี๋ยวล่ะเดวนัดสบายดีเนยเอ้สบายดีืนกันสามลาไน้องเมงเมงเมงนี่ไปก้นเป็นแบ่นานเลยน้องหลาชุดเลยต่เมงนี่เมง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  บึงบ่งเราเปิดกันบง้มตัางไม่ไดเบึ่งบึ่งน้ำเทา